ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอินทราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อินทราจะพาทุกคนไปที่ เออร้านขายสร้อยเพชรมุกน้ำใสแห่งหนึ่งนะคะ ค่ะ เราก็จะไปถามกันนะคะว่าเจ้าหญิง เออก็จะเป็นตัวการ์ตูนเจ้าหญิงนะคะ เราจะถามว่าตัวการ์ตูนเจ้าหญิงคนนั้นเป็นตัวการ์ตูนชื่อว่าอะไรนะคะ ถ้าใครตอบได้ก็ตอบตอบกันเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้มากมายค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ที่แฟนเพจด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะ เออค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อจัสมินค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกับสร้อยคอต่างๆของเขาที่เขาทำขึ้นมาเลยนะคะ คือที่จริงก็จะมีหลายเอ่อ หลายแบบอยู่นะคะ แต่ว่าก็มีคนไปซื้อแล้ว ซื้อไปแล้วเยอะแยะมากมายนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นมุกน้ำใส แล้วก็มุกเหลี่ยม แล้วก็จะเป็นมุกแบบมุกสีโทนเข้มๆค่ะ ก็ เราก็จะให้ความรู้ต่างๆกับหอยต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ